ครัวข่อยเองมาแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม วันนี้จะพาพี่น้องไปเฮ็ด ของแซ่บๆกินกันครับวันนี้ วันนี้ขอเสนอเมนู ซี่โครงหมูนึ่งสมุนไพรครับผม เริ่มจากตำเครื่องสมุนไพรเลยครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมรากผักชี พริกไทยเม็ด ขมิ้นสดครับ ใส่เกลือลงไป ตำทุกอย่างให้เข้ากันครับผมพี่น้อง นี่ครับ ตำให้ความละเอียดได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ พอแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปปรุงเครื่องครับผม ใส่น้ำมันหอยครึ่งทัพพีครับผม น้ำมันหอยครึ่งทัพพีซี ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีซีอิ๊วขาวซึ่งครึ่งทัพพีครับผมโคเลโคเลโคเลส่วนผสมให้เข้ากันครับพี่น้อง เตรียมเอาไปหมักซี่โครงหมูเขาครับผม ซี่โครงหมูก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้ดีๆครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเครื่องหมักเครื่องเทศที่เราตำไว้หมักไว้เมื่อกี้ครับผม มาลงหมักเลยครับ เอามาถูๆทาๆครับใส่ซี่โครงหมูเลยครับผมถูให้ดีๆเลยครับพี่น้องให้มันซึมเข้าเนื้อเข้าซี่โครงหมูเขาเลยครับผม ทั้งสองทางเลยพี่น้อง นี่ครับ ถูไปได้ประมาณนี้ครับหมักไว้ ถ้าให้ดีหมักไว้ข้ามคืนครับพี่น้องแต่ผมไม่มีเวลาครับผมหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งครับผม นี่ครับผมจะเอาใบเตยรองก้นจานก่อนครับผม เอาซี่โครงหมูเขาลงจานเลยครับเตรียมเอาเป็นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สีสันสวยงามพี่น้อง เคล็ดลับที่เด็ดก็คือใส่ขมิ้นนะครับเห็นได้สีสันงามครับผมต้มน้ำครับผมตั้งซึ่งต้มน้ำผมจะใส่ใบเตยลงไปในน้ำครับผม พอไอ้น้ำมันระเหยขึ้นมามันก็จะหอมใบเตยครับพี่น้อง นี่ครับน้ำเดือดแล้วเราก็เอา ซี่โครงหมูเขาลงเลยครับผม ผมจะนึ่งไว้ชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ไว้ชั่วโมงหนึ่งครับผม หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม ซี่โครงหมูนึ่งสมุนไพร เป็นไงครับพี่น้องสีสันสุดจัดเลยครับผมเป็นเมนูแนะนำพี่น้องเลยครับผม ทำกินง่ายๆครับผมมาครับผมนี่ มากินนำกันครับ กับน้ำจิ้มแจ่วพริกสดครับผมเบิ่งความความเปื่อยครับผม ฉีกได้เลยครับผมอื้อหือ มามามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องนี่ สุดจัดครับสุดจัด นี่ครับแกมกับผักยอดมะระขี้นกครับผม เป็นเมนูที่ บ่ค่อยมีคนเฮ็ดหรอกครับผมว่าเมนูนี้ครับ แซ่บครับเปื่อยครับผม สุดจัดพี่น้อง นี่ครับ สวบครับพี่น้อง มามามาครับผม